การเจิมสดๆใหม่ๆจะเทลงมาค่ะและเป็นการเจิมระดับ3และระดับนี้จะเทลงมาเพราะเหตุการณ์หลายๆอย่างบ่งบอกเรานะถ้าเราเปรียบเทียบณเวลานี้นะกับหนังสือกิจการทุกคริสตจักรอยู่ที่แห้งแห้งกันกันดารกันค่ะกันดารการเจิมค่ะกันดารแห่งการมหัศจรรย์ค่ะกันดารหลายอย่างเรากำลังอยู่ในถิ่นทุรกันดารกันค่ะถ้าเทียบกับหนังสือกิจการในยุคนั้นนะเรากำลังอยู่ที่แห้งเหี่ยวกันนะพี่เจนเชื่อว่าการเจิมจะระดับ3จะเทลงมาอิสยาห์บทที่35เลทรายและดินแดนที่แตกแขนง แห้งจะเปรมปรีถิ่นกันดารจะชื่นชมยินดีและเบิกบานเหมือนดอกไม้งามค่ะดอกไม้งามยามเช้า มันจะผลิดอกออกบานมันจะชื่นชมยินดีอย่างเปรมปรีล้นและโห่ร้องยินดีมันจะได้รับศักดิ์ศรีแห่งเลบานอนค่ะ ความโอ่อ่าตระการตาแห่งคาราเมลและซาโรนคนทั้งปวงจะเห็นพระเกียรติพระสิริของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าและความโอ่อ่าตระการตาของพระเจ้าของเราตรงนี้นะเป็นพระสัญญาของพระองค์มันจะเกิดขึ้นในยุคเราเนี่ยแหละเอเมนไหมคะเราเชื่อไปด้วยกันการเจิมระดับ3จะถูกเทลงมาเตรียมตัวให้พร้อมและการเจิมระดับ3นี้เคยเทลงมาในหนังสือกิจการและก็เทลงมาตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะสำหรับผู้รับใช้ของพระองค์บางท่านได้รับนะแต่ยังไม่ทั่วถึงยังไม่ทั่วถึงยังไม่เติมเต็มเป็นบางท่านอาจารย์คัทลีนก็ได้รับแล้วการเจิมระดับ3แต่มาได้รับช่วงระยะ3ปีสุดท้ายในชีวิตของท่านถ้าการเจิมระดับ3เทลงมานะทุกคนนี่หายโรคหมดค่ะไม่เว้นสักคนเหมือนในหนังสือกิจการบทที่4แล้วก็5ทุกคนหายจากโรคหมดคนง่อยค่ะคนที่แขนด้วนนะมือขาดอะไรถ้าการเจิมระดับนั้นเข้ามาการมหัศจรรย์เกิดขึ้นแขนขางอกที่ขาดคนพิกลพิการก็จะหายคนตาบอดไม่มีลูกตาก็จะมีลูกตาเพราะว่าเป็นพระสัญญาของพระองค์กิจการบทที่5ค่ะมาดูการเจิมระดับ3เทลงมานะดูสาวกของพระองค์ทำการมหัศจรรย์ค่ะเราต้องการการเจิมระดับ3ในยุคของเราค่ะเพราะเราแห้งเหี่ยวกันเหลือเกินแต่ละคริสตจักร พี่เจนทราบดีค่ะลองถามตัวเองครั้งสุดท้ายไปวางมือรักษาโรคเขาหายไหมไม่ได้โทษใครนะไม่โทษใครความเชื่อเราก็มีเต็มที่เราก็เชื่อแต่มันเป็นวาระและเวลาของพระองค์ค่ะพระองค์ให้การเจิมเฉพาะบางคนนะระดับ3แต่ในยุคของเราเราเชื่อรวมกันค่ะพระเจ้าจะเทลงมาเหนือคริสตจักรของพระองค์ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเอเมนไหมคะมาดูการเจิมของอัครสาวกนะที่ทำงานในกิจการสมัยยุคนั้นเนาะกิจการบทที่5ข้อ15ถึงข้อ16ผลก็คือคนเจ็บป่วยมาที่ถนน ให้นอนบนที่นอนหรือแคร่เพื่ออย่างน้อย เห็นไหม อย่างน้อยเมื่อเปโตรเดินผ่าน เงาของเขาจะได้ฟาด เงาฟาดลง คนป่วยนั้นก็จะหายบ้าง มีฝูงชนจากเมืองต่างๆ นะ ล้อมกรุงเยรูซาเล็ม มาชุมกัน พาคนป่วยและคนที่ถูกวิญญาณชั่ว จะวิญญาณชั่วสิงอยู่อะไร ทรมานด้วย และพวกเขาทั้งหมดก็ได้รับการรักษาให้หาย เห็นไหม ในข้อคัมภีร์ยืนบอกว่าทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดได้รักษาหายหมด นี่คือการเจิมระดับ 3 ค่ะ เราต้องการการเจิมระดับนี้นะคะ พี่เจนเชื่อว่าพระเจ้าจะเทการเจิมสดๆ ใหม่ๆ นะลงมาอีก แต่เป็นการเจิมที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ พระคำยอห์นบทที่ 20 22 ค่ะ กล่าวว่า เมื่อตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขาพร้อมทั้งตรัสว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด หลังจากที่พระเจ้าตายได้ 3 วัน พระเจ้าฟื้นพระชนม์ พระองค์มาหาสาวกของพระองค์ และพระองค์เป่าค่ะ เป่าพระวิญญาณของพระองค์ให้กับสาวก และบอกสาวกว่าจงรับนี่ไป นี่แหละตรงนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกที่สาวกของพระองค์ได้รับการเกิดใหม่ เป็นครั้งแรกที่สาวกของพระองค์ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ พวกเขาได้รับความรอดและได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงนั้นนะ นี่เขาเรียกว่าการเจิมระดับ 1 เป็นการเจิมสำหรับคนบาปที่กลับใจ เราทุกคนที่นี่ได้รับแล้ว เราได้รับกันทุกคน เรามีแล้วการเจิมระดับ 1 การเจิมระดับ 2 ที่พระเจ้าประทานพระสัญญาให้อยู่ในหนังสือกิจการบทที่ 1 ข้อ 8 แต่ท่านทั้งหลายจะได้รับฤทธิ์อำนาจ เห็นไหม เมื่อพระวิญญาณเสด็จมาเหนือท่าน เหนือคือรับฤทธิ์เดชนะคะ ว่าเสด็จมาเหนือพวกท่าน แล้วพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม และทั่วแคว้นยูเดียกับสมาเรียจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พระเจ้าให้พระสัญญามาแล้ว รับพระวิญญาณตรงนี้เพื่องานพันธกิจ เพื่ออะไร เพื่อเป็นพยานให้กับพระองค์ เป็นงานรับใช้เท่านั้น และพระองค์ก็ได้ทำตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆ พระเจ้าเทพระวิญญาณลงมาในวันเพนเทคอสต์ นี่เป็นการเจิมระดับ 2 ค่ะ กิจการบทที่ 2 พวกเขาเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเปลวไฟรูปร่างคล้ายลิ้น และกระจายออกมาอยู่เหนือพวกเขาแต่ละคน ทุกคนก็อะไร เปี่ยมค่ะ เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเริ่มพูดภาษาแปลกๆ กัน และภาษาต่างๆ กันนะคะ ตามที่พระวิญญาณโปรดให้พวกเขาสามารถพูดได้แต่ละภาษา พระวิญญาณเทลงมาแผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวปุ้ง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 นะ ครั้งที่ 1 ที่พระวิญญาณเทลงมา ตรงนี้รับฤทธิ์เดช รับของประทานเพื่องานพันธกิจของพระองค์ เพื่ออะไร เพื่องานรับใช้ ตอนนั้นในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยสะทกสะท้านไปหมด พระเจ้าบอกแล้วให้ประกาศ แต่ที่กรุงเยรูซาเล็มนะ สะทกสะท้าน คนหลายพันคนมารับเชื่อ และวันนั้นที่พระเจ้าเทพระวิญญาณลงมา เปโตรไปประกาศวันเดียวกับคนรับเชื่อ 3,000 คน หลังจากนั้นมารับเชื่ออีกเรื่อยๆ เป็น 4-5,000 คน ตรงนี้แหละค่ะ เกิดจากที่พระเจ้าเทพระวิญญาณของพระองค์มา พระวิญญาณของพระองค์นี้จะอะไร เปิดใจค่ะ เปิดใจคนค่ะ ให้คนกลับใจค่ะ เป็นงานของพระวิญญาณ การเจิมระดับสามจะเทลงมาอีกค่ะ เราจะได้เห็นพร้อมๆ กัน เชื่อว่าพระองค์จะทำอีก โอเคค่ะ พระเจ้าอวยพร